เอ่อบ้านโคกยางตำบลการทาลมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยค่ะน้ำไหลอย่างเงี้ยน้ำของมูลมูลหมูที่ไหลเนี่ย
บ้าน ครับผม ครับ อ๋อ ครับ
เราก็จะให้ไปรวมที่ตรงนู้นเราก็จะใช้ประโยชน์ทำก๊าซทำแก๊สหุงต้มอะค่ะใช่เราก็ใช้จากตรงนี้ได้แล้วก็แปลงมันได้ค่ะมันก็จะแบบนี่
อืม อืม ครับ ครับผม เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะครับ
ใช่ พันไข่ลืมผัวค่ะ
อื
ใช
มกินแล้วจะลืมผัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่
่ <laughs> อร่อยอร่อยจนลืมแม่พันธุ์ก็
ครับ
คลอด สิบห้าสิบหก เมษายนเนี้ยค่ะ
ก็คือจะออก
จะออกลูก
ลูก ออกไปแล้วตอนนี้ก็ท้องอยู่
ใช่ค่ะอันนี้เอามาลงไว้เพิ่งลงวันนี้บ่อปลาหมอเราเลี้ยงปลาหมอด้วย
อืม อ๋อ ตัวนี้เรียกปลาหมอ
ใช่ค่ะเลี้ยงปลาหมอด้วย
ครับ โอ้ นี่ไง
ใช่ค่ะ
อ่าเต็มเลย ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมสวนนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้เราขุดเสร็จประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ ก็มาชมเป็นไอเดียแนวทางได้นะครับ กับแปลงตรงนี้นะครับ อ่ะ มาทำความรู้จักกับพี่เจ้าของสวนนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวหน่อยนะครับผม
ค่ะชื่อฟ้าค่ะ
ครับ พี่ฟ้าครับ
ค่ะ
อ่า ตรงนี้เป็นแปลงของ ของพี่เลย
ใช่ค่ะของคุณพ่อคุณแม่
ครับ ของพ่อคุณแม่นะครับ
ค่ะค่ะ
ชื่อว่าโคกหนองนาเลยนะครับ
โคกหนองนาพัสยาวีค่ะ
อืมเป็นชื่อของ
ค่ะ ลูกสาว
เป็นชื่อของลูกสาว
ใช่ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อเป็น
เป็นเป็นชื่อของ
อืม
ของโคกเลยค่ะ
โคกหนองนาเลยนะครับ
ค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างครับ การที่เราได้มาทำตรงนี้ โคกหนองนาตรงนี้ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อืมใช้เหมือนเหมือนปกเหมือนคือเราให้ให้พ่อแม่มาอยู่
ครับ ครับ อืมก็คือจุดประสงค์คืออยากให้พ่อแม่ได้มาอยู่นี่
ใช่ ใช่มาอยู่มา
ครับ
เหมือนเหมือนมาแบบว่ายังไงมา
ทำสวนปลูกต้นไม้
ทำสวนใช่
ครับ ปกติก็จะอยู่ในกลางหมู่บ้านเลยเนาะ
ใช่อยู่ในหมู่บ้าน
แออัดเนาะ
แออัดถ้าในหมู่บ้านก็บรรเอ่ออากาศอะไรอย่างเงี้ยถ้าข้างนอกอ่ะจะดีกว่า
ครับ จะดีกว่า
ใช่
อืม ก็เลยมีโปรเจกต์มา
ค่ะ
มาทำอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะเอ่อ
ครับ
ที่แรกนี้คือดูใน YouTube
ครับผม
ใช่ค่ะเห็นใน YouTube ก็เลยดูศึกษาไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เห็นผลงานการขุดของพี่ก็เยอะ
ครับผม
ก็เลยรู้สึกถูกใจแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็เลยติดต่อ
อืม ครับ เราก็ได้มาสำรวจเนาะ
<laughs> ค่ะ
แล้วออกแบบตามพื้นที่
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้มันน่า น่าแคบแล้วก็ยาวเนาะ
ใช่ค่ะหน้าแคบยาว
ครับ พื้นที่กี่ไร่นะครับตรงนี้จำได้
อันนี้หก หกไร่สามงานประมาณค่ะ
หกไร่สามงานนะครับอืมนี่นะครับก็ความเปลี่ยนแปลงก็เยอะพอสมควรสองปีเนาะ
เยอะค่ะเยอะเยอะตอนแรกๆแบบมันโล้นเลยอ่ะ มันไม่มีอะไร
ครับ
แต่ตอนนี้ก็
เป็นท้องนาทั่วไป
ใช่ แต่ตอนนี้มีการเราก็ได้ใช้น้ำที่เราขุดนี่แหละ
ครับ
ใช้น้ำ ในการเลี้ยงต้นไม้ใช
ปลาอ่าต้น่ไม้ครับ
ค่ะ
ดูความเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับจะดูจากพื้นที่ข้างๆนะครับก็มีแบบมีแต่พื้นที่นาแต่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่
ใช่ <chuckles> จะสีเขียวขึ้นมาหน่อย <chuckles>
สีเขียวขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช
มีผ่ลไม้มากมายนะครับมีทั้งต้นกล้วย อ่าต้นอ่ามะม่วงเนาะผลไม้หลากหลายไม้ป่าก็มี
ใช่ค่ะแล้วก็พวก ก็พวกไม้ยืนต้นแบบไม้เศรษฐกิจอะค่ะ พวกไม้สักไม้พะยูงไม้
ครับ
ยางนา ค่ะก็จะเราก็จะปลูกจนเต็มพื้นที่อะค่ะ
อืม
รอบรอบนอกข้างๆ
ครับผมอืมโปรเจกต์ว่าจะมาพักอยู่ตรงนี้เลยหรือว่าจะทำแค่บ้านพักตากอากาศหรือยังไง
ค่ะ ถ้าทำอาจจะเป็นเหมือนบ้านสวน
บ้านสวน
ใช่ค่ะ บ้านสวน
อืมก็คือ
ไว้ดูแลไว้มาพักดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับส่วนมากหลังๆก็จะมาอยู่แค่อยู่นี่เลยเนาะ คือมามามาเล่นมา มาบ้านก็จะมาอยู่แต่นี่เลยจัดกิจกรรมกันอยู่นี่
ใช่ ใช่ หลักๆเลยก็จะมานี่เช้าก็จะมานี่เย็นทานข้าวเสร็จก็ที่นี่ก็คืออยู่เลยอ่ะ
ครับ ที่รวม
ใช่ค่ะแค่นอนจะไปในหมู่บ้านใช่
ครับ มาในบ้านอืมครับผมให้พี่เดินพาชมเนาะ
ค่ะ
นะครับเรา
ไปทางไหนดี
ไปข้างหลังดีกว่ามั้ง <laughs> เนี่ยครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทางทางเข้าเนาะครับเนาะทางเข้า
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นทางเข้ายาวไปถึงสุดนู่นเลย
อืมเห็น
ค่ะ
โครงสร้างข้างหลังจะทำอะไรเหรอครับผม
อันนั้นเป็นคอกหมูค่ะ
อ๋อคุณพ่อเขาจะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงหมู
ใช่ค่ะ เลี้ยงหมู
เลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดด้วยไหมครับ
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนั้นเดี๋ยว ค่อยๆขยับไปอะค่ะอันนี้ใช่ค่ะเพราะว่าพื้นที่ที่ที่เหลืออยู่ยังยังเหลืออยู่เยอะเลย
ค่อยๆขยับไป ครับผม
ยังทำอะไรได้อีกเยอะเลย
อืม ครับผม
ค่ะ
อืม อันนี้จำได้ไหมครับว่าปล่อยปลาอะไรไปบ้าง
อันนี้เหรอคะ อันนี้จะมีปลา
ครับผม
ปลานิล
ปลานิล
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนครับผม
แล้วก็ปลาทับทิม
อืมรอบที่แล้วที่ผมมารีวิวก็จะมีปลาหลากหลายชนิดอยู่นะเป็นพวกปลากินพืชเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปลากินพืชปลาเนื้ออ่อนปลาเทโพ
จะอยู่บ่อสุดท้าย
บ่อสุดท้ายได้ปล่อยปลาสวายไหมครับ
ปลาสวายไม่ได้ปล่อยเลย ไม่ได้ปล่อยค่ะ
อืม ครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลากินกินพืช
ใช่ค่ะ
นะครับโซลาร์เซลล์
ใช่ค่ะ ระบบโซลาร์เซลล์เราเดินไว้สองจุดอะค่ะ
ครับ
จุดด้านหน้ากับจุดด้านหลังค่ะ
อ๋อก็แปลว่าเรามีเจาะบาดาลสองที่เลย
ใช่ค่ะ
อืมก็เติม
เติม
เติมน้ำ
ใช่ค่ะ เผื่อบางทีก็ใช้น้ำรดแบบ แบบรดต้นไม้รดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เอ่ออันนี้เป็นต้นไม้ที่
ขุด
ที่พี่ล้อม
ใช่ที่ขุดล้อมแต่มัน
ครับผม
มันเอาแมลงไม่อยู่แมลงกินยอดกินใบอะค่ะ เอาไม่อยู่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราขุดล้อมมาสองต้นต้นนี้กับต้นนู้น
ครับผม
ต้นนั้น
อ๋อ ต้นนั้นยังรอดอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ต้นนั้นยังรอด
ครับผม
แต่ต้นนี้ไม่ไม่ <chuckles> ไม่รอดเลยค่ะ
ไม่น่ารอดเป็นเป็นต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ต้นพูนทรัพย์ค่ะ อันนั้นต้นนางกวัก
อ๋อ ครับครับ
ใช่ค่ะ เขาเขาเรียกชื่อแบบนั้นนะคะ แต่คือถ้าอย่างบ้านเราก็
ครับ เรียกว่า
ต้นกระบก
อ๋อ ถ้าภาษาภาษาเขมรก็เรียกว่า
ก็คือเดิมกับก็
ดมกะกออ่า
นึกก็ เดิมแต่ยึง
เดินแต่ยึง
ตุ้มแต่ยึงใช
อ่า อ่า ครั่บ อันนี้ก็คือภาษาท้องถิ่นเรา
ภาษาบ้านท้องถิ่นเลย
อ่า แอดมินก็พูดเขมรเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สาวเขมรนะครับ
<laughs> สาวเขม ร <chuckles>
อ่า เพราะว่าโซนบุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยก็จะพูดเขมรกัน
ค่ะ ค่ะ
พูดพูดได้ทั้งสองสามภาษากันเลยนะครับ
ใช่ ใช่
ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ อ่า สำหรับแม่เอาบองโปรนอยู่แถวนี้ก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาดูได้ค่ะ
ครับลืมลืมบอกตำแหน่งว่าที่นี่ที่ไหนนะ ที่
ที่นี่เหรอคะ ที่นี่บ้านโคกยาง
บางโคกยาง
อำเภอกระสัง
อำเภอกระสัง
บ้านโคกยาง ตำบลกันทารม อำเภอกระสัง
ครับผม
จังหวัดบุรีรัมย์
อ่า ก็สามารถที่จะแวะมาเยี่ยมชมได้
ค่ะ ใช่ค่ะมาดูได้
อยู่หลังหมู่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
อย่างที่ เพราะว่าแต่ก่อนต้นที่ที่อย่างที่เคยพูดแต่ก่อนตอนนี้เป็นไม้ล้อมตอนที่เอามาแล้วตอนนี้มันยืนต้นตายไปแล้ว
ครับผม
เราก็เลยใช้ประโยชน์มันโดยการแบบปลูกต้นเลื้อยที่มันเป็นแบบกินผลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
ก็จะเป็นฟักทองมีจะมีฟัก
มีฟัก อ่าครับผม
ฟักทองด้วยมีบวบด้วย
อืม มันก็เลือดกลับเลยขึ้นต้นไม้นี้ได้เลย
ค่ะ ใช่เลื้อยขึ้นไปแล้ว แต่คืออย่างตอนนี้มันหมดหมดรุ่นมาแล้ว
หมดรุ่นแล้วครับ
เราก็จะโละแล้วค่ะ ไปไปดูได้ไปดูได้ค่ะ
อ่าดู ก็ถือว่าเป็นผลดีอยู่นะ
ค่ะเยอะมากเยอะเยอะ
ผลผลิตได้ดีนะ แต่น่าจะไม่ได้เก็บหรือเปล่า <laughs> ครับ
เด็ดเด็ดเยอะแล้วค่ะ
เด็ดเยอะแล้ว
อันนี้คือเราจะไว้แบบทำพันธุ์แล้วอ่ะแบบใช้เมล็ดมันนะคะเราจะ
อ๋อ อ๋อก็คือตัวนี้เอาไว้ทำเป็นพันธุ์ อ๋อเนี่ย
ใช่ค่ะก็เลย
มัด ครับผม
เนี่ย
มัดไว้อย่างดีเลย
มัดไว้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบนี่
ครับผม ที่เรียกว่าพันธุ์อะไรนะครับ
ใช่ พันธุ์ไข่ลืมผัวค่ะ
อื
ใช
มกินแล้วจะลืมผัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
่ <chuckles> อร่อยอร่อยจนลืม
ครับอืม
อืมใครๆเขาก็หา
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันมันไม่ค่อยมี
อืม แต่ก็ปลูก
คือ
ปลูกได้ดีนะ กับบ้านเรานะครับ ปลูกขึ้นได้ดีอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นฟักทองก็เหมือนฟักทองพันธุ์พื้นพื้นบ้านทั่วไปนี่แหละค่ะ
พื้นบ้านทั่วไป
ใช่
ครับ
แต่แค่แบบบางคนไม่เคยได้กินเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ค่อยรู้จัก
เนื้อจะมันหนึบเหนียว
อืม แถวบ้านเราน่าจะหากินยากเนาะหรือยังไง
ค่ะ ไม่ไม่ค่อยมีบุรีรัมย์ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีแต่ฟักทองพันธุ์ทั่วไป
ใช่ ใช่ค่ะเปลือกเขียวทั่วไป
ที่ซื้อตามท้องตลาด อืม นี่ก็บ้านเราก็ปลูกได้ดีนะ
ใช่
ถ้าเราซื้อเมล็ดพันธุ์หรือมี
หาเอาใช่
มาปลูก
ถ้าเรามีเหมือนแบบเราต้องแบบ
ครับ
ศึกษาหาบางทีอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ลองสั่งมาปลูก
ที่ใช่ลองลองดูอะค่ะ
นี่แหละครับ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ ฟักทองพันธุ์นี้แล้วปลูกได้ได้ผลผลิตดีมากเลย
ใช่แล้ว ค่ะ <chuckles>
ครับ ผมชอบตรงที่เนี่ยต้นไอ้
อ๋อมะม่วง
มะม่วงครับออกผลดีนะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าปีที่แล้วออกดีกว่าหรือเปล่าครับ
ปีปีที่แล้วออกดีกว่าค่ะปีนี้หน้าร้อนร้อนร้อนหนักไปหน่อย
ครับ ร้อนกว่าปีที่แล้ว
ใช่ร้อนกว่าปีที่แล้ว
ครับ
แต่ก็
อืม
อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อ
ค่ะ
ก็ถือว่าขึ้นดีนะ อันนี้น่าจะปลูกประมาณ เอ่อ เราปลูกประมาณสองปีเนาะ ถ้าสองปีต้นได้โตขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ ได้ผลผลิตแล้วนะครับ อืม
ก็ได้เด็ดกินเด็ดแจก <chuckles>
<laughs> ส่วนมากจะแจกแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> ใครมาก็จะเด็ดเนาะ แล้วก็จะมีอ้อยอะไรด้วยนะที่ที่ที่เราทานกันเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ค่ะ อย่างอ้อยแบบนี้จะเป็นอ้อยแบบ
ครับ
คืออ้อยอ้อยน้ำตาลทั่วไปอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีอีกพันธุ์หนึ่งเราเราปลูกหลายพันธุ์อะ
ครับ
พันธุ์อินโดก็จะเป็นเหมือนข้อดำแดงค่ะ แล้วก็จะเป็นสุพรรณห้าศูนย์
อืม ครับผม
ค่ะ ถ้าสุพรรณห้าศูนย์เป็นเหมือนอ้อยคั้นดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
อืม อันนี้มีเครื่องคั้นไหมฮะ
ที่นี่มี แต่คือเราจะเครื่องคั้นอยู่บ้าน
มี
ใช
อ๋อ ก็เล่ยต้องต้องตัดไปคั้นอยู่บ้านเลย
ใช่ค่ะแต่ก็ถ้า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 มีได้กินก็จะกลับไปคั้นบ้าน
ผมก็ถือว่าปลูกได้โตได้เยอะมากเลยนะ เพราะว่ากินไม่ทันนะผมว่า
นั่นน่ะข้างหน้าอะไรเต็มเลยค่ะ
อ๋อข้างหน้าก็มีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเยอะ
ดูเต็มไปเลยนะฮะ
อ้อยเยอะ
อืม ก็ถือว่าขึ้นดีนะ ว่ากินไม่ทันแน่นอนอย่างนี้น่าจะมี <laughs>
กินไม่ทันก็เก็บไว้อะค่ะ ใครมาก็ตัด
ใครมาก็ตัดไป
ตัดไปเลยค่ะ
เมื่อกี้ผมมาก็ได้ทานได้ชิมกันแล้ว <laughs> ครับผม
ใช่ค่ะ <chuckles>
โอ้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ดีมาก ปลูกอะไรก็ขึ้นนะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องแบบปลูกพวกพืชพันธุ์ผักพื้นบ้านเราก็ได้เนาะ ปลูกแบบต่างจังหวัดที่มันเป็นจุดเด่นเรามาลองปลูกดูก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือคือแล้วแต่เจ้าของที่อย่างเราเราชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เราก็ปลูก
ค่ะสรรหามาเลยเอามาปลูกเพราะว่าเราอย่างน้อยเรามีน้ำ
ครับผม
ที่กักเก็บน้ำไว้แบบใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช่เราก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้น
มครับ ครับ
อย่างอันนี้ฟ้าเอามาจาก
อ่า ต้นนี้ครับ
นครนครนายก
นครนายกเขาเรียกว่า
เป็นขุดล้อมอันนี้เป็นมะยงชิด
อ๋อ มะยงชิด
ใช่ค่ะเอามาสองต้นต้นนั้นแพ้ตายแต่แต่รอดครึ่งต้น
อ๋อนี่นี่เลย ครับ ครับผม
แต่ต้นเนี้ยยังยังแบบยังอยู่อยู่ยังโอเคอยู่
ครับ อ่า เมื่อวานก่อนผมก็กลับมาจากนครนายก ตอนนี้ได้ผลผลิตดีมาก
ใช่ไหมคะ
ครับ แต่ถ้าอยู่นี่ อันนี้ได้กินผลแล้วได้ได้เจอ
ยังเลยค่ะคือต้องดูต้องรักษาไปก่อน
ยังเลยเนาะ
เพราะว่ามันแพ้ต้นมันแพ้แมลง แมลงเกาะอย่างนี้ก็เฉาแล้ว
อืม ครับ
ใช่ค่ะ ขนาดเราแบบรักษาฉีด
ครับ
น้ำส้ม
ใส่ปุ๋ยยังดีเลยนะ
ควันไม้ใส่ปงใส่ปุ๋ยก็โอ้โห
ครับ ก็ต้องลองดูนะว่ามันมันจะเหมาะกับสภาพพื้นที่บ้านเราไหม
เลี้ยงยากเหมือนกัน ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าฝั่งนั้นเขาปลูกได้ผลผลิตดีมาก น่าจะเกี่ยวเกี่ยวกับภูมิอากาศเนาะ
ใช่แล้วก็แร่ธาตุในดินด้วยเนาะถ้าเป็นแบบพะยูงเนี่ยมันมันมันจะเข้ากับกับดินที่นี่มากเลย
พยุง
ใช่ค่ะต้นพะยูงมันมันจะเข้ากับเหมือนเหมือนละแวกโซนแถวเนี้ย
ครับ อืม
เพราะว่าฟ้าสังเกตสวนฟ้าฟ้าปลูกนี้มัน
ครับ ครับ
มันโตที่สุด แล้ว
ต้นพยุงต้นยางนา
ใช่พะยูงยางนายางสักเนี่ยแบบน้อยๆแบบ
ครับ ครับ ครับ
ใช่
อืม
แล้วไม่ต้องดูแลอะไรเลย รู้สึกว่าเขาจะแข็งแรงมากพะยูง
ครับ อืม ครับ เอ่อทำไมถึงได้ล้อมรั้วเป็นอ่าผ้าแยงอย่างนี้นะครับ
อืมก็กันปลาเราด้วยกันปลาออก
ช่วงหน้าฝนปลากันปลาออก
ใช่บางทีใช่ค่ะน้ำล้นปลาขึ้น
ครับ
ปลามีขึ้นเยอะค่ะบางบาง
อืม
บางคืนช่วงที่ฝนตกด้วยน้ำขึ้นด้วยแม่บอกว่าได้สองสามโลเลยแบบ
ก็คือมันจะขึ้นจากบ่อเหรอ
มันขึ้นใช่ค่ะยิ่งปลาหมอบ่อนู้นนะขึ้น
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะปลาหมอมันจะขึ้น
ก็เลยต้องใช้วิธีนี้เลย
ใช่ค่ะ
อืมและกันอะไรอีกไหมครับ กัน
ก็จะมีกันสุนัขเข้ามาด้วยกันหลายๆอย่างใช่ค่ะ
อืม อ่ะมีวัวด้วยกันวัวด้วยเนาะ
ใช่มันกันวัวด้วย
นั่นวัวเยอะเลยนะฮะฝั่งนั้นนะฮะ
วัวเยอะค่ะ
ตัวนี้เขาเลี้ยงวัวนะฮะครับ นี่ผมยังแปลกนะว่าว่าทำไมบ่อนี้ถึงน้ำใสที่สุดเลยนะ
เนาะ
ผมว่ามองไปเห็นก้นบ่อเลยนะ
ใช
ครับ
่
เกี่ยวกับอ่าดินหรือเกี่ยวกับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ใช
น้ำตรงนี้ใสมากเลยพื้นที่ตรงกลาง
่
แต่ข้างหลังก็จะออกขุ่นๆหน่อย
ใส ค่ะ
ข้างหน้าก็จะออกเข้มๆนะครับ ถือว่าเป็นน้ำที่ใสนะนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดเติมเลยเนาะ
ยังเลยค่ะ
อย่างนี้คือปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติค่ะถ้าบ่อหน้ามีเติมอยู่ค่ะ
อืม
มีเติมแล้วก็จะใช้น้ำบ่อหน้าเหมือนแผงโซลาร์เซลล์ก็จะดูดน้ำบ่อหน้าแบบ
ครับ
ดันมาตามสาย
เอาท่อท่อ พี อี
ใช่ค่ะ
ท่ออ่า
รถก็จะใช้บ่อด้านหน้าค่ะ
รดน้ำ อืม อันนี้เอาน้ำจากบ่อใช่ไหมฮะ
ก็จะมีเติม
น้ำจากบ่อหรือน้ำบาดาล
ใช่ค่ะ น้ำบ่อบ่อด้านหน้าค่ะเอาโซลาร์เซลล์ดูดน้ำแล้วก็ใช่ค่ะ
อ๋อครับ อ๋อครับ ยังว่าคือน้ำในบ่อมันจะมีแร่ธาตุดีกว่า
ค่ะ
น้ำในบ่อที่เราอ่าขุดไว้นะครับ
ใช่ค่ะที่จริงถ้าถ้าที่จริงแล้วน้ำเค็มอาจจะต้องมีพักอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนเขาเรียกไงมีบ่อพักน้ำ
น้ำมีบ่อพักน้ำ
เนาะใช่ค่ะ
บำบัดน้ำก่อนครับอืมครับ ก็นี่นะหลายหลายท่านนะครับ พื้นที่บางที่ก็เค็ม บางที่ก็กร่อย บางที่ก็ขุดไปไม่เจอน้ำก็มีเนาะ
ค่ะ
ครับหลายแต่แต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่
เหมือนพื้นที่ตรงนี้ดินเหนียวนะครับ น้ำก็ดีอยู่แต่จะตกเป็นน้ำแบบน้ำเค็มๆหน่อย น้ำจะเยอะแต่จะเป็นน้ำเค็มนะครับ น้ำกร่อยๆนะโอเคเอ้าน้องหมา
ใช่ค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้ชื่อมันปูครับ
มันปู อืม ดู
ช่วงนี้ต้องมัดไว้เพราะว่า
ครับ
ช่วงติดสัตว์แล้วแบบหนีหาย
อ๋อ แปลว่าเคยหายหลายครั้งแล้ว
เคยหายหลายครั้งแล้วค่ะ <chuckles>
ครับ <laughs> อันนี้จะเป็นร่องสวนมะพร้าวนะครับ
บ่อปลาหมอเราเลี้ยงปลาหมอด้วย
อ๋อ ตัวนี้เรียกปลาหมอ
ใช่ค่ะเลี้ยงปลาหมอด้วย
ครับ โอ้ นี่ไง
ใช่ค่ะ
ครับ อ่าเต็มเลย
ถ้าโยนอาหารก็จะ
มาเต็มเลย
มาเต็มอะค่ะ
ตอนนี้อาหารหมดหรือเปล่าฮะ
ตอนนี้อาหารเราไม่ค่อยให้แล้วเพราะว่าเราอาศัยให้เขากินแบบ
ธรรมชาติ
กินธรรมชาติ
อืม
กินไรกินอะไรที่เป็นแบบพืชน้ำอะไรที่ใช่ค่ะ
อ่าแพลงก์ตอน อ่าพืชน้ำครับนี่ มีตะไคร่น้ำพืชน้ำอยู่
ใช่ค่ะให้เขากินแบบนั้น
อย่างว่าปลาถ้าเราไม่ให้อาหารมันก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะทุเรียนอีกต้นหนึ่ง
อ๋อ นี่ทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ
อันนี้อ้อยกำลังเบียดแล้ว <chuckles>
โอ้นี่อ้อยสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่
ใช่ค่ะ
โอ้เขาเรียกอ้อยอะไรนะครับอันนี้
อันนี้เหรอคะอันนี้อ้อยอินโด
อ๋อ อ้อยอินโด
คือมันบางทีเขาแบบอ้อยยา
ครับ
เนี่ยค่ะ บางข้อดำ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขากินเนื้อหรือคั้นน้ำนะส่วนมาก
กินเนื้อคั้นน้ำแล้วแต่เลยเพราะว่าอ้อยมันมันสามารถแปลงได้หมดเลย
แล้วแต่เลย
ใช่ค่ะ
อืม ครับ เพราะว่าอ้อยพวกนี้มันคือมันได้ทั้งสองอย่างเนาะกิน่เนื้อหรือว่าคั้นน้ำคงกินไม่ทันเนาะดูขึ้น
ใช คงกินไม่ทันค่ะเยอะ
<laughs> ขึ้นเยอะมากเลยนะครับดูครับ
ขึ้นเยอะค่ะ
อืมครับ นี่นะครับ มุมสวยๆอ๋อกัน
อย่างอันนี้ก็ต้นกันเกลา กำลังผลิใบ
ครับผม
ใช่ค่ะ ต้นกันเกลา
ครับ อันนี้ต้น
ต้นกฐินนรงค์
กฐินนรงค์นะครับนี่นะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็ให้ร่มได้
ให้ร่มได้ดีโต
ใช่ค่ะ
ดีด้วยนะครับ ก็ได้เห็นเนาะว่าพืชแบบไหนมันเหมาะกับพื้นที่ของเราเนาะครับ เราจะได้แบบวางแผนปลูกไป
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ทุเรียนอีกต้นหนึ่ง
อ๋อนี่ไงทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เห็นฝรั่งด้วยนะฝรั่งได้ผลดีไหมฮะฝรั่ง
ฝรั่ง ฝรั่งได้ผลดีมากค่ะแล้วฝรั่งอร่อยมาก
ครับเป็น
มันเหมือนเข้ากับดิน
อืม เข้ากับดินอยู่นี่
ใช่ค่ะรสชาติฝรั่งค่อนข้างรสจัดเลยอะ
ครับ เป็นพันธุ์
กิมจู
กิมจู
ใช่ เราปลูกหลายพันธุ์ พันธุ์กิมจูพันธุ์ไส้แดง
ครับ
แต่กิมจูนี่คือจะรสชาติอร่อยสุดแล้ว
อืม
แล้วก็มีไร้เมล็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นพื้นที่เหมาะกับการปลูกฝรั่งมาก
อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยเลย
อร่อย
รสจัด
ครับ มะพร้าวนี่คือยังไม่ได้เนาะ
มะพร้าวยังยังยังเลยค่ะยัง
ได้ลองบ้างยัง ยังไม่ได้ลูกเนาะ
มันก็จะมีบางต้นที่ตายเราก็จะแซมเอา
อ๋อเป็นเป็นพันธุ์อะไรบ้างครับที่ปลูก
ค่ะใช่ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยพันพันต้นเตี้ยค่ะ
พันธุ์เตี้ย
ใช่ค่ะ
บ้านแพ้วไหม
อืมน่าจะมั้งคะเพราะว่าแฟนเป็นคนสั่ง สั่งให้เขามาส่งอะค่ะแล้วก็
อืม สั่งเป็นเคอรี่อย่างเงี้ยมาส่งหรือเปล่า
ใช่เป็นรถของเขาเป็นสวนของเขาเขาก็มาส่ง
เอาเป็นรถมาเลย อ๋อครับ
ใช่ค่ะ ก็จะรกหน่อย <chuckles> เพราะหญ้าก็จะขึ้นเยอะ
<laughs> ครับ ครับ อย่างว่าพื้นที่เยอะหน่อยก็ค่อยๆแต่งไปเรื่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ดูแลยากหน่อยเพราะว่ามันพื้นที่มันเยอะ
ครับ อ่า ครับ
ตรงนี้เป็น
ฟาง
ฟางค่ะ
แซนด์วิชปลา
หรือแซนด์วิชใช่
ครับ นี่นะครับ
ก็จะมีฟางแล้วก็มูลของสัตว์วัวค่ะ ใช่
อืม
ก็จะใส่
ครับ
ซ้อนๆกันทับกัน
อันนี้ก็ประหยัดค่าหัวอาหารได้เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาเขาจมไปในน้ำแล้วเขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นแบบแพลงก์ตอน เขาจะย่อยสลายเหมือนเปื่อยแล้วก็ปลาก็จะมากินพวกเนี้ย
อืม ครับผม
ค่ะ ใช
อืม ก็ถือว่าประหยัดได้เยอะพอสมควรเนาะ
่ ค่ะ ประหยัดต้นทุนได้ค่ะ
ครับ ปลานี้ก็ปล่อยเยอะนะ เห็น
เยอะค่ะ
คุณยายบอกว่าปล่อยกี่พันตัวนะ เป็นหมื่นไหม
ปล่อยรวมแล้วเกือบ
รวมๆสองพันตัว
สองพัน ตัวค่ะปลาบึก
ปลาบึก
ปลาเทโพ
อ๋อโซนนี้ ปลาเทโพโซนนี้เนาะอ่ะผมจำได้แล้วตอนตอนปีที่แล้วผมมาให้อาหารตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ เนาะตอนนั้นน้ำขึ้นตอนที่พี่มาน้ำกำลังแบบมีน้ำอยู่
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็หน้าแล้งก็จะลดลดหน่อย
ใช่ค่ะ
อืมครับ
แต่ก็ยังเหลือเยอะนะคะว่าบ่อลึก
บ่อลึกใช่ใช่ครับใช่ครับตอนนั้นเราขุดไปก็น่าจะหกเจ็ดเมตรเนาะ
ใช่บ่อลึกบ่อหลัง ใช่ค่ะบ่อลึกบ่อนี้
ครับบ่อลึกบ่อลึก เดี๋ยวน่าจะเดือนเมษาน่าจะค่อยเติมน้ำเอาเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามีพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์อยู่
ใช่ใช่ค่ะ
ครับอืม ข้างหลัง
มีอินทผลัมด้วยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ปลูกมากี่ปีแล้วครับเนี่ยอินทผลัม
ไม่ถึงปีเลย ค่ะ
ยังไม่ถึงปี
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราซื้อต้นโตมา
ครับ
ใช่ค่ะ เราซื้อต้นเขาเรียกเพาะ เพาะเนื้อเยื่อ ใช่ค่ะ
อืม
ฝั่งนู้นน่ะค่ะ อันนั้นต้นละ ซื้อที่สวนบ้าน ฟาร์มบ้านนาบ้านเรา
บ้านนาบ้านเราที่นครนายก
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
หรืออยู่ไหน
ตรงนี้แหละค่ะ เขาจะเพาะ
อ๋อ อยู่แถวนี้
ใช่ เขาเพาะ เขาเป็น เขา เขามีความแบบว่ายังไง เขาเปิดทำสวนอินทผลัมอะค่ะ เราก็ไปขอซื้อเขามา
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม โอ้ นี่ไง สวยมากเลยนะ
เป็นแบบเพาะเนื้อเยื่อ
ครับ
อันนี้ไม่ค่อยได้ดูแลด้วยนะ <chuckles>
ใช่ไหมครับ
ก็คือปล่อยเลย เพราะว่าบางทีมัน มันเยอะ <chuckles>
อืม
ค่ะ
ครับ อ๋อ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ดีนะ
ค่ะ
ถือว่ายัง
เนาะ ยังได้อยู่นะ <chuckles>
ยังได้อยู่นะ ผมว่ายังมีอนาคตนะ
อือฮึ
มองยังมีอนาคตอยู่ <chuckles>
ค่ะเพราะว่าเพาะเนื้อเยื่อ คือเห็นพี่เขาบอกว่ายังไงก็หวานแน่นอน
ครับ อืม
ใช่ค่ะ เวลามันออกผลมา อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ เราก็จะมีต้นตัวผู้ แล้วก็ต้นตัวเมีย อย่างเงี้ยค่ะ นั่นต้นตัวเมีย
อ๋อ
สอง ต้นนี้คือต้น ต้นตัวผู้
อ้าว แล้วให้ผลผลิตกันยังไงผมไม่เข้าใจ
ก็คืออย่างตัวผู้เขาจะมีเกสร ละอองเกสรเขาจะไปเกาะที่ดอกตัวเมีย ดอกตัวเมียก็จะทำหน้าที่ออกผล
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือตัวผู้สองต้น
ใช่ค่ะ ตัวผู้ สอง ต้น ตัวเมีย อันนี้ก็เพาะเนื้อเยื่อ
แล้วถ้าให้ผลผลิตก็ให้แต่ตัวเมียไม่ใช่เหรอ
ตัวเมียให้ ให้ ให้ผล
แปลว่าตัวผู้ไม่ได้ผลผลิต
ตัวผู้นี่เขาจะเป็นเหมือนมีเกสรอะ
อืม
ยวงที่ออกมาจะเป็นเกสร
ครับ
เป็นเหมือนละอองเกสร ใช่ค่ะละอองเกสรก็จะปลิวมา
อืม
จะพัดมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะมากับแมลง อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาเกาะดอกของตัวเมีย
อ๋อ
แล้วก็จะให้ผล
ก็ต้องมีมีตัวผู้ตัวเมียด้วยเนาะ
ใช่ มันมีตัวผู้ตัวเมียด้วย
อืม แต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องผสมเองหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ ผสมเองเหมือนซื้อซื้อซื้อเกสร
เคยเห็นอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่ค่อยถนัด แฟนเขาจะ จะรู้มากกว่า <chuckles>
งั้นต้องลองดูก่อน <chuckles>
เนาะต้องลองดูก่อน
ลองผิดลองถูกดูว่ามันจะได้ผลผลิตดีไหมกับสภาพพื้นที่ของเราเนาะ
ค่ะ
นี่เลยนะครับ เห็นปลูกสร้างอยู่เป็นที่
คอกหมู
คอกหมู
ใช่ค่ะ เพิ่งทำ
อ๋อ แปลว่าคุณพ่อชอบเลี้ยงหมูแน่เลย
<chuckles>
<chuckles>
ใช่ค่ะ อยาก
อยากลอง
ปกติเลี้ยงวัว แล้วก็อยากเลี้ยงวัวจะเลี้ยงกลางหมู่บ้าน
ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ อะ อยู่ด้านนอก พื้นที่เราด้านนอก
อืม
เรามีน้ำใช้ด้วย
ครับ มันไม่ไม่กลิ่นไม่ส่งผลกระทบกับพื้นที่ด้านในด้วยเนาะ
พื้นที่ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเราเดินระบบกลิ่นให้มันแบบโอเคหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับอืม
ลงท่อข้างล่าง ซึมอะค่ะใช่
อืม ครับ ก็ได้มูลมาใส่ต้นไม้เราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ดูดใช้งานได้ ดูด
ครับ
มูลของ ของหมูอะใช้งานต่อได้
นี่นะครับ เป็น
ค่ะ
โมเดลคอกหมู
ใช่ค่ะ
อ่า โมเดลคอกหมู
จะลงเป็นเป็นเป็นแม่พันธุ์นะคะห้าตัว
แม่พันธุ์อ๋อแม่พันธุ์ห้าตัวเลย
ใช่ค่ะลงแม่พันธุ์แต่ตอนนี้มีอยู่ตัวหนึ่งแล้วเอามาแล้วตัวหนึ่ง
อ๋ออยู่ข้างในนี้เหรอ
ใช่ค่ะอยู่ข้างในนี้เลยค่ะตัวหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวต้องต้องไปชมแล้วฮะอ่ะเดี๋ยวเดิน
เดินเดินฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ได้
น้ำไหลอย่างเงี้ยน้ำของมูลมูลหมูที่ไหลเงี้ย
อ๋อ ครับ
เราก็จะให้ไปรวมที่ตรงนู้น
อืม
เรามีสองเรามีทั้งหมดสี่สี่หลุม
ครับ
ก็ต้องลึกพอสมควรเพื่อที่จะบรรจุให้มันได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็
อ๋อ ครับครับอ๋อนี่เพิ่งรู้เหมือนกัน
ใช่แล้วเราก็จะใช้ประโยชน์ทำก๊าซทำแก๊สหุงต้มอะค่ะใช่เราก็ใช้จากตรงนี้ได้แล้วก็แปลงมันได้
อืม อืม ครับ อืมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวิธีที่น่าสนใจเหมือนกันนะ
เนาะอันนี้ก็เก็บกลิ่นได้ที่จริงมันจะต้องทำพื้นลาดลงมาอีกเพราะว่าอันนี้ยังยังไม่เสร็จดี
ครับ ต้อง อ๋อ ครับค่อยๆต่อเติมค่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมนี่นะครับ
ใช่เราจะไม่อยากให้กระทบกับด้านข้างมาก
ครับผม
เราก็จะต้องเก็บมูลเขาดีๆหน่อย
ครับอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูพันธุ์พันธุ์หมูข้างในแล้วกัน
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้นี่ไงครับพันธุ์หมูครับ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าหมู
พี่ผ่องอันนี้หมูอะไรสองสายฮะเลดกับแลนฟ้าก็ไม่ค่อยรู้จัก
อืม ไม่ค่อยรู้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นพันธุ์ของมันเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์ก็
ครับ
คลอด สิบห้าสิบหก เมษายนนี้ค่ะ
ก็คือจะออก
จะออกลูก
ลูก ออกไปแล้วตอนนี้ก็ท้องอยู่
ใช่ค่ะอันนี้เอามาลงไว้เพิ่งลงวันนี้
อืม สิบหกเมษาเดือนหน้าครับเดือนหน้าอ๋อก็อีกไม่นานอีกประมาณสามสิบวันวันนี้ก็สิบหกแล้ว
ใช่
ครับ
กำลังนอนอยู่
อันนี้ให้ลูกประมาณกี่ตัวพ่อประมาณมันมันเฉลี่ยสิบกว่าตัวไหมครับ
เฉลี่ยประมาณ
โอ้
สิบกว่าสิบสามสิบสี่สิบห้า
ครับก็ถือถือว่า
ถ้าโชคดีหน่อยก็สิบแปดสิบเก้ายี่สิบเหยียบไปนู่นเลย
อ๋อครับก็ต้องดูว่ามันจะออกได้กี่ตัวเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอืมก็แต่ละตัวก็ออกไม่เท่ากัน
อันนี้ก็เป็นซองไว้ใส่แม่พันธุ์ที่เหลืออย่างถ้าใกล้คลอดเราก็จะเอามาขึ้น
อ๋อ ครับ
ขึ้นซองคลอด
ครับผม
ใช
อื่ มนี่นะครับก็เก็บเป็นแนวทางได้กับการทำฟาร์มโคกหนองนาต่อยอดได้เนาะก็คือทำเป็นบ้านสวนแล้วก็มาเป็นฟาร์มเป็นเกษตร
ใช่ ต่อยอดได้หมดเลย ใช่ ต่อไปก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงใช่ได้
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด <laughs> ค่อยๆต่อเติมต่อเติมไปนะครับครับผมก็ประมาณนี้เนาะกับแปลงโคกหนองนาโมเดลของพี่ฟ้าชื่อว่าอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะโคกหนองนาพัสยาวีค่ะ
ภาสนาอ่าเดี๋ยวผมยังพูดผิดเลย
พัส พัสยาวี <laughs>
ครับผม <laughs> อยู่ที่บ้าน
เอ่อบ้านโคกยางตำบลการทาลมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผม ครับ ครับก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางไอเดียการอาออกแบบสวน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมก็มาเยี่ยมชมมาศึกษาข้อมูลได้เนาะ
ได้ค่ะเข้ามาได้มาดูได้
ครับผมอ่ามีมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับมีโทรศัพท์ไหมติดต่อทางไหน
ค่ะ มีค่ะมีค่ะศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง
ห้าศูนย์เจ็ดสอง
ห้าศูนย์เจ็ดสองอ่ะก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามพี่ฟ้าได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
มาเยี่ยมชมได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมและก็ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่ฟ้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
บ่ฮู้มื้ออื่นสิตื่นมานำอ้ายบ่ เอื้อมไปแล้วยังพ้อ หรือว่าบ่มีอ้าย ความฮักเฮามันสิไปเศร้าอยู่หม้องใด บอกกับอ้ายบ่ได้คือกัน ฮู้แค่ว่าเวลานี้เฮามีกันอยู่ข้างๆโลกนี้ซุอย่างก็บ่สำคัญ ในมื้อนี้นาทีนี้บ่มีดอกคำสัญญาต่อกัน ที่มีให้นั่นคือเบิดหัวใจ เท่าที่ฟ้าเพิ่นให้อยู่นำกัน สิฮักให้มันดีที่สุดที่ฮักได้ บ่ฮู้ดอกสิเกิดอิหยังต่อไป มื้อนี้แค่ได้ย่างไปนำอ้ายพอ แล้วแต่ฟ้าโดนบ่โดนก็สร้างมัน มื้ออื่นมื้อนั้นยังบ่มาบ่ฮอดน้อ สิฮักจนกว่าเบิดวาสนาไปต่อ ชีวิตมีอ้ายมาพอ คือโชคดีหลายที่มีอ้ายฮัก บ่แน่สุดท้ายแล้วอาจสิต้องจากลา ให้ท่าเบิ่งมื้อหน้า ย้อนบ่กล้ารับปาก บ่เสียใจสิเป็นหรือตายยังได้ฮัก ใจบ่ย้านสิฝากความฝัน ฮู้แค่ว่าเวลานี้เฮามีกันอยู่ข้างๆโลกนี้ซุอย่างก็บ่สำคัญ ในมื้อนี้นาทีนี้บ่มีดอกคำสัญญาต่อกัน ที่มีให้นั่นคือเบิดหัวใจ เท่าที่ฟ้าเพิ่นให้อยู่นำกัน สิฮักให้มันดีที่สุดที่ฮั ได้ บ่ฮู้ดอกสิเกิดอิหยังต่อไป มื้อนี้แค่ได้ย่างไปนำอ้ายพอแล้วแต่ฟ้าโดนบ่โดนก็สร้างมัน มื้ออื่นมื้อนั้นยังบ่มาบ่ฮอดน้อ สิฮักจนกว่าเบิดวาสนาไปต่อ ชีวิตมีอ้ายมาพอ คือโชคดีหลายที่มีอ้ายฮัก